จากกรณีนะคะ คุณครูที่โรงเรียนสารสาสน์ราชพฤกษ์ค่ะทำร้ายร่างกายเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลนะคะ เป็นเหตุให้เหล่าผู้ปกครองค่ะ ออกมาเรียกร้องนะคะ ให้ทางโรงเรียนนั้นรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็อัปเดตล่าสุดนะคะ คุณพิบูลยงกมลนะคะ ซึ่งก็เป็นทั้งผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ก็มีการนะคะโฟนอินนะคะวิดีโอคอลเข้าไปนะคะในรายการโหนกระแสค่ะ ได้มีการพูดคุยกับคุณหนุ่มกรรชัยนะคะ ซึ่งก็ก่อให้เกิดนะคะเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากค่ะ ก็วันนี้นะคะก็เลยจะพามาดูค่ะว่ารายได้นะคะของโรงเรียนนะคะในเครือสารสาสน์เนี่ยแต่ละปีนะคะกำไรขนาดไหนนะคะ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆค่ะ โดยเครือโรงเรียนสารสาสน์ค่ะ มีที่เป็นโรงเรียนสายสามัญนะคะ และก็สายอาชีวศึกษาค่ะ รวมกันทั้งหมดเนี่ย สี่สิบเก้า แห่งทั่วประเทศค่ะ โดยแบ่งอยู่ในเขตกรุงเทพนะคะ สิบเก้า แห่งค่ะ และก็ต่างจังหวัดนะคะ อีก สามสิบ แห่ง รวมแล้วเนี่ยมีนักเรียนในเครือนะคะ มากกว่า เก้าหมื่น คนกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนผู้ก่อตั้งนะคะ และได้รับใบอนุญาตจัดตั้ง และเจ้าของเครือโรงเรียนสารสาสน์ค่ะ ก็คือคุณพิบูลยงกมลนะคะ และคุณเพ็ญศรียงกมลค่ะ โดยโรงเรียนสารสาสน์ค่ะ ได้จดทะเบียนภายใต้ในนามบริษัทนะคะ แสงเงินพัฒนาการจำกัด ด้วยเงินทุนจดทะเบียนค่ะ กว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ ซึ่งเมื่อย้อนกลับไปค่ะ เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ เพจ Facebook ที่ชื่อว่า เอส เอ็ม อี From Zero to Hero ค่ะ ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลรายได้ของโรงเรียนในเครือสารสาสน์นะคะ บอกว่านับได้ว่าค่ะ มีรายได้เยอะที่สุด ครองอันดับหนึ่งนะคะ มานานหลายปีค่ะ ซึ่งรายได้ของโรงเรียนสารสาสน์นะคะ มีหลักรายได้เนี่ยกว่าพันล้านบาทต่อปีกันเลยทีเดียวค่ะ และก็มีกำไรสุทธินะคะ มากกว่า สองร้อย ล้านบาทขึ้นไปในทุกๆปีค่ะ อาทิเช่นนะคะ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ มีรายได้เข้ามานะคะ หนึ่งพัน กับ แปดสิบแปด ล้านกว่าบาทนะคะ กำไรสุทธิอยู่ที่ สองร้อยสอง ล้านบาทค่ะ ในขณะที่ปี ห้าเจ็ด นะคะ ก็มีกำไรค่ะ สุทธิอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทค่ะ ในปี ห้าแปด ค่ะ กำไรมากถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ และในปีนะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ก็มีกำไรนะคะ มากถึง สี่ร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทค่ะ ซึ่งถ้าดูจากตรงนี้นะคะ ตัวเลขในแต่ละปีค่ะ ก็กำไรนะคะ สตาร์ทเริ่มต้นเนี่ยก็อยู่ที่ สองร้อย กว่าล้านขึ้นไปนะคะ แล้วก็ปีท้ายๆมานี่ก็กำไรต่อปีค่ะ สี่ร้อย กว่าล้านบาทเลยนะคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่ามีกำไรมากๆเลยนะคะ ก็ตอนนี้ค่ะ ก็เลยเป็นที่จับตามองนะคะว่าเอ่อกำไรก็เยอะนะคะ แต่คุณครูเนี่ยก็อย่างที่เห็นค่ะ มีข่าวออกมานะคะ ซึ่งก็ยังเป็นประเด็นนะคะ ที่สังคมก็กำลังจับตามองค่ะ ก็มาอัปเดตข่าวสารให้ทราบแล้วกันนะคะ ขอขอบคุณค่ะ ข้อมูลจากข่าวสดออนไลน์นะคะ ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า